มือระหว่างผู้ผลิตและเยาวชนค่ะ ค่ะ ส่วน สองจุดหนึ่ง นะคะ โครงการพัฒนาผู้ประกอบการให้มีความรู้เรื่องเครื่องมืออุปกรณ์และก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยด้านการเกษตรค่ะ สองจุดสอง ก็จะเป็นกิจกรรมประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว ขออนุญาตค่ะ แหล่งท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีผ่าน ป้ายประชาสัมพันธ์ ในสนามบินแล้วก็ป้ายอื่นๆในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็แล้วก็จะมีโครงการจัดทำแอปพลิเคชันการเดินทางโดยการลงพื้นที่การสำรวจพื้นที่จริงก่อนจัดทำโครงการค่ะ จะมีโครงการจัดทำ
เป็นปัญหาทางด้านลายมือนะครับ สักครู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวกลุ่มหนึ่งก็มีปัญหานี้เหมือนกันครับ ไม่ต่างกันครับ
โดย
โล่งโล่ง
คนขับเพื่อลดค่าใช้จ่ายของ
พาหนะไหมครับ พาหะไม่น่าใช่นะครับ
พาห
พาหนะครับ
พาหนะค่ะพาหนะ ไร้คนขับเพื่อลดค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการค่ะ
เขาถือเขาถือ
โลยี ดิจิทัล แก่ชุมชน ให้สามารถใช้งานได้นะครับ โครงการพัฒนาเครือข่าย อินเทอร์เน็ต ในศูนย์บริการเทคโนโลยี ดิจิทัล นะครับ
จากมาตรการที่สามนะคะ ก็จะเป็นโครงการเรียนรู้อาชีพต่างๆผ่านแอปพลิเคชันค่ะ ผักบุ้งก็ยังไม่สามารถใช้งานเกี่ยวกับระบบที่บอกว่าทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยสร้างขึ้น ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ จ้ะพอเข้าไปแล้วทีนี้ไปแจ้งความที่ สถานีตำรวจ ตำรวจบอกว่าให้แจ้งผ่านระบบออนไลน์ พอมาแจ้งผ่านระบบออนไลน์ทำไม่สำเร็จก็คืองานนั้นก็ ไม่สำเร็จไปตามระบบเลยค่ะ <laughs> นี่ก็คือการแชร์ประสบการณ์ค่ะ แล้ว อย่างกรณีที่เราเรียนอยู่ระดับปริญญาตรีเรายังทำไม่ได้ ประชาชนคนทั่วไปจะสามารถทำได้เหรอคะ ข้อนี้ต้องต้องฝากไปถึงผู้จัดหน่อยค่ะ
มีเสียงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมกลุ่มนะครับ ถามเล็กน้อยนะครับว่าที่ไม่สำเร็จเนี่ยเพราะว่าคือระบบล่มหรือว่ามันมันเป็นปัญหาจากอะไรนะครับ
ปัญหาเพราะเราใช้งานไม่เป็นแล้วเราปรึกษาแม้กระทั่งตำรวจ ตำรวจยังไม่ให้คำแนะนำปรึกษาให้คำแนะนำเราเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อันนี้เป็นตัวแทนกลุ่มภาคประชาชนภาคประชาสังคมนะครับ ครับ
ค่ะก็ขอต่อเลยนะคะ
ครับเชิญครับ
จ้าก็โครงการต่อไปค่ะก็เป็นการสร้างศูนย์การเรียนรู้ center ประจำตำบลแล้วก็จัดหาที่ปรึกษาด้านระบบดิจิตอลประจำศูนย์ค่ะและโครงการต่อไปก็จะเป็นโครงการสำรวจข้อมูล สถานภาพการเรียนรู้การเรียนรู้เท่าทันสื่อแล้วก็สารสนเทศในพื้นที่จังหวัดค่ะ ส่วนมาตรการที่สองนะคะก็จะมีโครงการอบรมหลักสูตรดิจิทัลแบบต่อเนื่องนะคะ